คุณผู้ชมคะต้องยอมรับนะคะว่าตั้งแต่ทรัมป์กลับมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยที่2เนี่ยก็สร้างความประหลาดใจในการบริหารงานสะเทือนไปทั่วโลกนะคะทั้งมิติของสิ่งแวดล้อมที่เราเคยรายงานไปว่ามีการถอนความตกลงปารีสเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมาแล้วรอบหนึ่งล่าสุดก็มีประเด็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนด้วยที่สหรัฐประกาศออกจากสมาชิกสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติรวมถึงประเด็นเรื่องของการตัดความช่วยเหลือผู้ลี้ภัยต่างๆส่งผลกระทบไปทั่วโลกรวมถึงกระทบกับประเทศไทยด้วยเดี๋ยวจะมาพูดกันว่ากระทบในมิติไหนกันบ้างนะคะและล่าสุดก็เริ่มเห็นท่าทีของจีนที่ตอบโต้ในมิติทางการค้าด้วยค่ะ ความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสหรัฐและจีนทวีความรุนแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากสหรัฐนั้นได้ออกคำสั่งปรับขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากแคนาดาและเม็กซิโก 25% และจากจีน 10% ค่ะแม้จะมีการชะลอไปบางส่วนแล้วแต่ว่าล่าสุดก็มีรายงานว่าจีนก็ตอบโต้ประกาศขึ้นภาษี 10-15% และมีการคุมเข้มการส่งออกและยืนยันนะคะจะยื่นเรื่องนี้ร้องเรียนต่อองค์การการค้าโลกหรือว่า WTO ด้วยค่ะก่อนหน้านี้ไม่นานค่ะประธานาธิบดีทรัมป์เองก็ได้สั่งระงับความช่วยเหลือจากองค์การเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐหรือว่ายูเซดนะคะที่ให้ความช่วยเหลือกับหลายประเทศผ่านโครงการต่างๆเป็นเวลา 90 วันด้วยกันเพื่อประเมินความสอดคล้องกับนโยบายอเมริกามาก่อนซึ่งก็เป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาลสหรัฐชุดใหม่ด้วยคำสั่งดังกล่าวนี้ส่งผลกระทบต่อการทำงานขององค์กรความช่วยเหลือทั่วโลกที่พึ่งพาเงินทุนจากรัฐบาลอเมริกันมาโดยตลอดค่ะและสิ่งนี้ก็น่าจะเป็นผลกระทบที่กำลังสะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นในระบบสาธารณสุขของประเทศไทยซึ่งเป็นระบบสาธารณสุขตามแนวชายแดนไทยด้วยนะคะที่พูดแบบนี้ค่ะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะคะแพทย์หญิงณัฐการชื่นชมหรือว่าหมอเบียร์ซึ่งเป็นอายุรแพทย์โรคติดเชื้อโรงพยาบาลแม่สอดเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลที่รองรับการดูแลผู้ป่วยจากค่ายอพยพถูกตัดงบค่ะจากคำสั่งของประธานาธิบดีสหรัฐในการตัดสินใจยื่นใบลาออกหลังจากที่ระดับนโยบายเนี่ยก็มีการสั่งการลงมาให้ดูแลผู้ป่วยที่เป็นวัณโรคและเป็นโรค HIV ในศูนย์อพยพด้วยแม้ว่าภาระงานเดิมเนี่ยมันก็จะหนักมากอยู่แล้วด้วยนะคะก็เป็นผลกระทบส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกันค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปสัมภาษณ์แล้วก็เปิดใจเหตุผลเบื้องต้นนะคะเบื้องลึกเบื้องหลังในการตัดสินใจลาออกของคุณหมอในครั้งนี้ด้วยนะคะ หมอเบียร์ค่ะได้เปิดใจกับทีมข่าวนะคะว่าเรื่องนี้ส่งผลกระทบทั้งบุคลากรทางการแพทย์และคนไทยที่อยู่อาศัยในพื้นที่ตามแนวชายแดนด้วยค่ะเพราะว่าปัญหาของผู้อพยพเป็นเรื่องระดับประเทศรัฐบาลเนี่ยต้องจัดการไม่ใช่โยนภาระมาให้กับสาธารณสุขท้องถิ่นซึ่งมีบุคลากรค่อนข้างจำกัดอยู่แล้วค่ะปัจจุบันโรงพยาบาลแม่สอดมีแพทย์เพียงแค่80 คนแต่ต้องรองรับผู้ป่วยนอกถึง 350,000 ครั้งต่อปีส่งผลให้แพทย์1คนต้องดูแลผู้ป่วยมากกว่ามาตรฐานถึง 5 เท่าค่ะ นอกจากปัญหาของภาระงานที่หนักเกินไปหมอเบียร์ก็ยังสะท้อนด้วยนะคะว่าการบริหารจัดการผู้ลี้ภัยที่ผ่านมาไม่ได้เตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์ในระยะยาวทั้งที่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมานานกว่า 40 ปีค่ะถ้าหากรัฐบาลยังไม่มีแนวทางในการแก้ไขที่เป็นระบบบุคลากรทางการแพทย์ในพื้นที่ก็ต้องแบกรับภาระต่อไปเรื่อยๆจนอาจจะถึงจุดที่ระบบสาธารณสุขล่มสลายนะคะหมอเบียร์ย้ำกับทีมข่าวตรงประเด็นนะคะว่าไม่ได้ปฏิเสธการช่วยเหลือแต่ปัญหาผู้ลี้ภัยไม่ใช่เรื่องของสาธารณสุขท้องถิ่นเพียงอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องระดับชาติที่รัฐบาลต้องแก้ไขไม่เช่นนั้นคนไทยที่อาศัยอยู่ตามพื้นที่ชายแดนก็ต้องเสียสละทรัพยากรทางการแพทย์ของตัวเองไปเรื่อยๆโดยไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ
ก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมในเมื่อเราอะทำงานหนักอยู่แล้ว คนไทยในพื้นที่อะเขาก็เสียประโยชน์อยู่แล้ว เพราะว่าหมอเนี่ยมันคือจำนวนที่คำนวณมากับคนไทยถูกไหมคะ
ครับ
คนไทยเนี่ยเขาก็เสียสละเวลาแบ่งเวลาครึ่งหนึ่งของหมอไปให้ชาวต่างชาติอันเดิมอยู่แล้วอะ
ครับ
และอันนี้จะดึงหมอจากนอกโรงพยาบาลไปตรวจเขาอีก และคนไทยที่เขาเสียสละมานานมากแล้วอะก็ต้องยังต้องเสียสละต่อไป
ครับ
ในการที่จะรอคิวนาน
ครับ
รอหมอนาน
ครับ
หมอทนไม่ไหวหมอลาออกขาดแคลนหมอ
ครับ
ยิ่งแบบเฉพาะทางที่มันขาดแคลนจริงๆอ่ะที่มีหนึ่งเดียว ในจังหวัดหรือว่าหนึ่งเดียวในภาคอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นหมอมะเร็งอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งกว่าเราจะได้มาหนึ่งคนอ่ะมันยากมาก และถ้าเรามาโหลดงานเขาเพิ่ม เขาก็ไม่ไหวเขาก็ออกแล้วก็โรงพยาบาลเอกชนก็เปิดรับเขาอยู่แล้วเพราะว่าเป็นสาขาที่ขาดแคลนไงคะ
ครับครับครับทีนี้คุณหมอมองว่ามันจะมีหนทางไหนฮะที่มันจะไปด้วยกันได้ทั้งมนุษยธรรมด้วยไม่โหลดด้วยอย่างเงี้ยพอจะมี
ก็คือแนะนำไปตั้งแต่แรกแล้วเป็นตั้งแต่ที่มันมีความเคลื่อนไหวเรื่องของอเมริกาที่ไม่ตัดต่อสัญญานี้แล้ว
ครับ
ก็คือแนะนำให้จ้างหมอเขาต่อ เพราะเขาก็ไม่อยากว่างงานเหมือนกันแล้วเขาก็ทำหน้าที่ได้ดีมาตลอด10 ปี10 กว่าปีที่ผ่านมา
ครับ
แล้วก็จ้างเอางบประมาณไปให้เขาก่อนเพราะเขารู้โครงสร้างของศูนย์อพยพถูกไหมคะ
ครับ
เราก็ support เหมือนเดิมก็คือเคสซับซ้อนหรือว่าต้องการ consultant แล้วก็ support เรื่องเวชภัณฑ์
ครับ
เรื่องยาเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ก็น่าจะไปได้ดีแต่ปัจจุบันสิ่งที่เขาทำก็คือ
ครับ
ให้หมอโรงพยาบาลชุมชนและหมอโรงพยาบาลทั่วไป ไปช่วยกัน คือตอนนี้มันเป็นช่วงเริ่มต้นไงคะมันยังไม่เห็นปัญหา มันยังไม่เจอปัญหาโรคระบาดมันยังไม่เกิดการจลาจลมันยังไม่เกิดการแย่งอาหารกันนะคะคือเราไม่ได้ปฏิเสธนะคะว่าการควบคุมโรคการดูแลสาธารณสุขเบื้องต้น
ครับ
หรือสุขาภิบาลเบื้องต้นในแคมป์เป็นเรื่องสำคัญค่ะแต่เราทำไม่ไหวไงคะจะต้องมีคนบางคนมาช่วยทำ หรือจ้างให้คนที่เขาทำอยู่แล้วให้ทำต่อไป
ก็จะเห็นภาพนะคะว่าไม่เพียงสะท้อนปัญหาที่เผชิญอยู่ในพื้นที่ แต่หมอเบียร์ยังได้เสนอทางออกของเรื่องนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชมว่ารัฐเนี่ยควรจะจัดหาบุคลากรอีกชุดหนึ่งเข้ามาดูแลผู้ป่วยในศูนย์อพยพแทนการแบ่งแพทย์จากโรงพยาบาลท้องถิ่น อย่างเช่นใช้งบประมาณในการจ้างแพทย์เมียนมากลุ่มเดิมที่เคยดูแลผู้ลี้ภัย เพื่อให้สามารถดำเนินการรักษาได้อย่างต่อเนื่อง ระหว่างรอการจัดสรรงบประมาณใหม่ ขณะเดียวกันค่ะก็ต้องมีมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคในศูนย์อพยพด้วย โดยเฉพาะวัณโรคและ HIV เพื่อไม่ให้กระทบต่อระบบสาธารณสุขของไทย อันนี้เนี่ยแค่ระยะสั้นเท่านั้นนะคะ แนวทางระยะยาวเนี่ยก็มีข้อเสนอว่าจะต้องมีการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวกับผู้ลี้ภัยให้ชัดเจน ว่ารัฐบาลนั้นจะต้องมีแนวทางในการจัดการยังไงบ้าง โดยไม่ให้เป็นภาระกับท้องถิ่นต้องเร่งผลักดันผู้ลี้ภัยกลับประเทศเดิมภายใต้กรอบที่เหมาะสม เพื่อไม่ให้เป็นปัญหาต่อเนื่อง และต้องจัดระบบการบริหารงบประมาณและบุคลากรที่เหมาะสม แทนที่จะโยนภาระมาให้กับโรงพยาบาลในพื้นที่ชายแดนรับผิดชอบแต่เพียงฝ่ายเดียวค่ะ การตัดสินใจลาออกของหมอเบียร์จึงไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวนะคะ แต่เป็นเสียงสะท้อนจากบุคลากรด่านหน้าที่ต้องการให้หน่วยงานระดับชาติเนี่ยเข้ามารับผิดชอบกันอย่างจริงจัง และหาทางออกที่เป็นธรรมให้กับทั้งคนไทยด้วย และผู้ลี้ภัยด้วย ไม่ใช่ปล่อยให้แพทย์ท้องถิ่นเนี่ยรับภาระแต่เพียงฝ่ายเดียวนั่นเองค่ะท่ามกลางข้อถกเถียงในสังคมต่อกรณีของการดูแลผู้ป่วยค่ายลี้ภัยที่บ้านแม่หละอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก ซึ่งที่นี่เป็นค่ายลี้ภัยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ หลังจากที่สหรัฐตัดงบประมาณการสนับสนุน ก็ทำให้โรงพยาบาลสนามในค่ายเนี่ยต้องปิดตัวลงไปค่ะ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้คือโรงพยาบาลชายแดนจังหวัดตากกำลังทำงานกันอย่างหนักค่ะคุณผู้ชมเป็นด่านหน้าในการคัดกรองผู้ป่วยในค่ายผู้ลี้ภัย เพื่อช่วยดูแลแล้วก็ป้องกันควบคุมโรคนำไปสู่การจัดการระบบสาธารณสุขภายในค่ายนะคะ ผ่านความรับผิดชอบร่วมกันของ 3 โรงพยาบาลตอนนี้ก็แบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน โดยหวังค่ะว่าจะดูแลผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณผู้ชมคะ นายแพทย์ธวัชชัย ยิ่งทวีศักดิ์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการของโรงพยาบาลท่าสองยางจังหวัดตากเนี่ยก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวตรงประเด็นนะคะ ภายหลังจากได้ลงไปสำรวจภายในศูนย์พักพิงของผู้ลี้ภัยบ้านแม่หละเมื่อ 2 วันที่ผ่านมา เปิดเผยข้อมูลออกมาแบบนี้นะคะว่า 3 โรงพยาบาลที่ว่าเนี่ยแบ่งหน้าที่กันอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกันที่โรงพยาบาลท่าสองยางกันก่อนนะคะ ก็จะมีความรับผิดชอบ เรื่องการดูแลผู้ป่วยฉุกเฉิน ผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในโรคทั่วไปค่ะ มีภารกิจในการทำคลอดดูแลหลังคลอด และรับเคสที่ส่งต่อมาจากค่ายที่ไม่ซ้ำซ้อนด้วยนะคะ คราวนี้ค่ะ อีกโรงพยาบาลหนึ่งคือโรงพยาบาลแม่ระมาดนะคะ โรงพยาบาลแม่ระมาดเนี่ยก็จะดูแลโรคของโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานความดันผู้ป่วยจิตเวชและมีการออกหน่วยเพื่อตรวจสุขภาพกันด้วย ประมาณสัปดาห์ละครั้งนะคะ ส่วนที่โรงพยาบาลแม่สอดค่ะ ก็จะมีภารกิจหลักในการดูแลโรคติดเชื้อวัณโรคอย่าง HIV ต่างๆ และรับเคสโรคซับซ้อนนะคะ อย่างเช่นการฟอกไตและโรคที่ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนั่นเอง นี่คือภารกิจหลักๆที่ 3 โรงพยาบาลเนี่ยพยายามที่จะช่วยเหลือประสานงานซึ่งกันและกัน แต่ว่าทั้งหมดนี้มันก็ยังมีข้อจำกัดในเรื่องของระบบการรักษาด้วยเหมือนกันนะคะ ข้อจำกัดในเรื่องของระบบการรักษาเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพราะว่าข้อมูลของผู้ป่วยเนี่ยก็ต้องยอมรับค่ะคุณผู้ชมว่ามันไม่เชื่อมโยงไม่สมบูรณ์กันนะคะทำให้บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าผู้ป่วยที่เคยรับการรักษาหรือดูแลอะไรมาก่อน หากข้อมูลเหล่านี้ถูกส่งต่อกันไม่ครบถ้วนการรักษามันก็จะไม่มีประสิทธิภาพด้วยนะคะ โดยเฉพาะกรณีของโรคติดเชื้อ ซึ่งบางโรคอาจจะไม่จำเป็นต้องให้แพทย์ตรวจเองทุกครั้ง แต่ต้องมีระบบในการคัดกรองแล้วก็ส่งต่อที่เหมาะสมด้วย ถ้าหากไม่มีการกระจายงานกันอย่างเป็นระบบผู้ป่วยก็อาจจะถูกส่งต่ออย่างผิดที่ผิดทางทำให้เกิดภาระงานที่ล้นเกินในโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีข้อถกเถียงเกี่ยวกับผู้ป่วยที่ไม่มีใบส่งตัวด้วยนะคะ ว่าควรที่จะรับดูแลไหม เพราะว่าถ้าหากไม่มีการคัดกรองที่เหมาะสมก็อาจจะทำให้โรงพยาบาลรับภาระหนักจนเกินไปค่ะอย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าหากมีผู้ป่วยผ่านกระบวนการการคัดกรองแล้วทางโรงพยาบาลท่าสองยางก็พร้อมนะคะ ที่จะรักษาตามศักยภาพที่มี คราวนี้อีกปัญหาสำคัญเลยค่ะคุณผู้ชมก็คือเรื่องของค่าใช้จ่าย ผู้ป่วยที่อยู่นอกค่ายลี้ภัยมักไม่มีความสามารถในการจ่ายค่ารักษาพยาบาล ซึ่งทำให้เราต้องหาวิธีในการจัดระบบที่ยั่งยืนมากที่สุด ตอนนี้ภาระงานก็มีเยอะอยู่แล้วนะคะ และยังต้องปรับปรุงระบบการรองรับผู้ป่วย ให้ได้ดีขึ้นอีก ลองฟังเสียงจากคุณหมอของโรงพยาบาลที่ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวในประเด็นนี้ค่ะ
ผมว่าคนไข้ข้างในเนี่ยเขาก็จะต้องหาที่ไป เช่นเจ็บป่วยร้ายแรงเขาอาจจะ ไปที่นู่นที่นี่โดยที่ไม่มีระบบที่เขาดูแลเลยนะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นปัญหาของประเทศไทยเหมือนกันว่า เช่นว่าจะหายไปที่แม่สอดเลยไปที่อื่นเลยอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีผมว่ามันก็จะไม่เป็นระบบแล้วก็คนไข้กระจายโดยเฉพาะเช่นโรคติดต่อ เช่นมีทั้ง วัณโรคนะครับ HIV ซึ่งพวกเราก็เป็นห่วงเรื่องนี้ด้วยครับ
นั่นก็เป็นความห่วงใยของคุณหมอนะคะคุณผู้ชม ซึ่งศูนย์พักพิงชั่วคราวบ้านแม่หละ มีเนื้อที่ประมาณ 4 ตารางกิโลเมตรค่ะ แม้จะใช้ชื่อว่าศูนย์พักพิงชั่วคราวนะคะ แต่ว่าค่ายผู้ลี้ภัยแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ในพื้นที่มานานถึง 40 ปีนะคะในปีแรกเนี่ยก็จะมีประชากรหลักพันคน แต่ว่า 40 ปีต่อมามีประชากรเพิ่มมากขึ้นกว่า 30,000 คนแล้วนะคะซึ่งมากกว่าประชากรในตำบลแม่หละที่มีอยู่เพียง 20,000 กว่าคนเท่านั้นนะคะโดย 90% เนี่ยเป็นชาวกะเหรี่ยงนั่นเองค่ะคราวนี้พอเกิดปรากฏการณ์ในลักษณะแบบนี้ขึ้นมางานในท้องถิ่นในพื้นที่ก็ค่อนข้างล้นมือแบบนี้เนี่ยในระดับนโยบายมองเรื่องนี้ยังไงบ้างนะคะซึ่งล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าสถานการณ์ขณะนี้ยังพอรับมือได้ค่ะโดยจะต้องมีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าและวางแนวทางให้การช่วยเหลือระยะยาวในการทำงานกับพื้นที่ด้วยนะคะประเด็นนี้ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะคุณสมศักดิ์เทพสุทินบอกว่าปัญหาการยื่นใบลาออกของหมอเบียร์เนี่ยเข้าใจนะคะว่าแพทย์หญิงที่โพสต์นั้นมีข้อความห่วงใยถึงสถานการณ์ว่าถ้าหากผู้ลี้ภัยเข้ามาจำนวนมากแต่จะทำยังไงจะรับมือยังไงล่าสุดคุณสมศักดิ์ก็บอกว่าได้รับรายงานจากผู้ตรวจราชการเขตสุขภาพทราบว่ามีผู้อพยพเข้ามาประมาณ 40 คนค่ะซึ่งถูกส่งตัวไปรักษาที่ 4 โรงพยาบาลด้วยกันโดยมี 3 โรงพยาบาลหลักในการดูแลเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็ยังถือว่าโรงพยาบาลแต่ละแห่งยังพอรับมือได้นะคะในส่วนของการพูดคุยระดับรัฐบาลกระทรวงก็มีหน้าที่โดยตรงที่กำลังดำเนินการส่วนกระทรวงสาธารณสุขก็มีหน้าที่ในการช่วยเหลือตามหลักสิทธิมนุษยชนซึ่งหากพื้นที่มีรายงานข้อมูลผลกระทบหรือภาระงานเข้ามาก็จะมีการพิจารณาความช่วยเหลือขณะนี้ยืนยันนะคะว่าในพื้นที่ยังสามารถบริหารจัดการได้ไม่กระทบกับภาระงานหลักค่ะในขณะที่โรงพยาบาลระเมศ ขออภัยนะคะคุณผู้ชมผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดเนี่ยชี้แจงเพิ่มเติมด้วยนะคะในกรณีที่มีการแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของผู้อพยพในพื้นที่พักพิงชั่วคราวที่ส่งผลกระทบต่อบุคลากรและการให้บริการของโรงพยาบาลแม่สอดเบื้องต้นค่ะนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขและนายแพทย์สุภโชคเวชพันธ์เภสัชผู้ตรวจราชการเขตสุขภาพที่2เนี่ยได้มอบหมายให้ดูแลผู้ป่วยในพื้นที่พักพิงชั่วคราวซึ่งไม่เพียงเป็นแค่ตามหลักการของมนุษยธรรมที่เป็นแนวทางสากลเท่านั้นนะคะแต่ยังเป็นผลดีต่อการป้องกันควบคุมโรคระบาดต่างๆที่อาจจะแพร่กระจายไปสู่ประเทศไทยได้โดยได้นำเรื่องนี้เข้าไปหารือกับที่ประชุมวางแผนบริหารจัดการผู้ป่วยศูนย์พักพิงชั่วคราวแม่หละซึ่งมีนายแพทย์ปุรฉัตรยิ่งรังสรรค์รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตากนั่งเป็นประธานค่ะโดยได้วางแนวทางการแก้ปัญหาเบื้องต้นตามแผนของโรงพยาบาลชายแดนดูแลค่ายผู้ลี้ภัยเรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนของโรงพยาบาลแม่สอดเองก็ได้เตรียมแนวทางในการบริหารจัดการเอาไว้รองรับถ้าหากมีภาระงานเพิ่มรวมถึงจะมีการระดมทรัพยากรในจังหวัดเพื่อให้ระบบบริการนั้นเดินหน้าต่อไปได้ทั้งกับคนไทยและคนต่างชาติในขณะที่ส่วนกลางค่ะก็กำลังเร่งปรับสิทธิในการรักษาพยาบาลและงบประมาณสนับสนุนการทำงานในพื้นที่และบูรณาการร่วมกับหน่วยงานฝ่ายปกครองและภาคประชาสังคมอื่นๆซึ่งก็ถือว่าเป็นมาตรการระยะยาวที่ต้องทำงานกันต่อไปด้วยนะคะ